สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือวัดบางนานอกนะฮะ เมื่อกี้ก็เพิ่งนั่งแท็กซี่จากสถานี BTS บางนาเข้ามานะครับ ก็สำหรับท่าเรือบางนานอกก็เป็นท่าเรือข้ามฟากนะครับ ที่จะข้ามไปฝั่งนู้นนะฮะ ฝั่งวัดบางน้ำผึ้งนอกนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางจากสถานีรถไฟฟ้า BTS นะฮะเพื่อมาต่อเรือเพื่อที่จะข้ามไปฝั่งนู้นนะฮะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งของพระประแดงนะครับ บางกระเจ้านะฮะ ก็สำหรับบางกระเจ้าก็เป็นปอดของคนกรุงเทพนะฮะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสวนศรีนครเขื่อนขันธ์นะครับ แล้วก็ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งมีคาเฟ่สวยๆนะฮะทุกคน นี่นะครับเรือข้ามฟากนะฮะเราสามารถเอา มอเตอร์ไซค์นะฮะ ขึ้นเรือได้นะครับสำหรับใครที่ขับมอเตอร์ไซค์มานะฮะ ตรงนู้นก็เป็นสะพานภูมิพลนะฮะซึ่งสะพานภูมิพลนะครับก็เป็น โครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะฮะในการแก้ไขปัญหาจราจรนะฮะ ก็สำหรับใต้สะพานภูมิพลนะฮะก็จะมี คลองลัดโพนะฮะก็สำหรับคลองลัดโพนะฮะก็เป็นคลองใน พระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เช่นกันนะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะครับ เวลามีน้ำท่วมนะฮะที่นี่จะโดนแบบหนักสุดเลยนะฮะสำหรับ พื้นที่ของพระประแดงบางกระเจ้านะฮะ การที่มีสะพานภูมิพล มีคลองลัดโพนะครับ ก็ช่วยในหลาย ๆ เรื่องนะฮะในเรื่องของการเดินทางก็ดี หรือว่าเรื่องของการระบายน้ำให้ลงสู่ทะเลอ่าวไทยอย่างเร็วที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรานะครับก็จะเข้าไปที่ท่าเรือแล้วนะครับ เพื่อเตรียมตัวลงเรือข้ามฟากนะฮะเพื่อข้ามไปฝั่งนู้นนะฮะฝั่งของวัดบางน้ำผึ้งนอกนะครับ เรือก็เพิ่งออกไปเมื่อตะกี้นี้เองนะฮะเราก็เห็นผู้โดยสารเต็มลำนะฮะ เราก็ต้องรอเรือเที่ยวใหม่นะครับ จริงๆผมก็เคยมานะฮะเมื่อปี 2019 นะฮะ ก่อนโควิดนะฮะมากับอาจารย์ในสาขาแล้วก็เพื่อนๆในสาขานะฮะ เพื่อนๆบางคนก็ขับมอเตอร์ไซค์มานะฮะในช่วงเวลานั้นนะฮะบางคนก็ขับมอเตอร์ไซค์มาจากบ้านนะฮะก็ เอามอเตอร์ไซค์ลงเรือข้ามฟากข้ามไปฝั่งนู้นแล้วก็เช่าจักรยานปั่นไปขี่นะฮะ ก็มีบริการลอยอังคารด้วยนะครับ ราคาก็ตามนี้เลยนะฮะติดต่อได้นะครับ ก็สำหรับเรือเที่ยวแรกนะฮะก็ให้บริการตั้งแต่ตี 5นะครับ เที่ยวสุดท้าย3 ทุ่มครึ่งนะฮะจากวัดบางนานอกนะครับ ตี 5นี่ออกจากฝั่งนู้นนะฮะบางน้ำผึ้งนอกนะครับ ตอนนี้เรือก็มาถึงแล้วนะฮะ แล้วก็รอให้ผู้โดยสารที่ข้ามมาจากฝั่งนู้นออกให้หมดก่อนนะฮะ ก็มีผู้โดยสารหลายคนนะฮะที่ขับมอเตอร์ไซค์มาด้วยนะครับ มีไรเดอร์ด้วยนะฮะ ไรเดอร์บางทีก็ต้องข้ามไปส่งอาหารหรือว่าไปส่งพัสดุฝั่งนู้นนะฮะ ก็โดยสารเรือนี่แหละครับข้ามไปข้ามมานะครับ และเดี๋ยวพอฝั่งนู้นเขาออกไปหมดนะฮะ เราก็จะลงเรือในคิวต่อไปนะฮะ เรือที่นี่นะครับเขาก็จะรอจนผู้โดยสารเต็มลำนะฮะแล้วก็จะออกนะฮะ บางคนปั่นจักรยานมาก็มีนะฮะขี่รถจักรยานมาเลยนะฮะจากฝั่งนี้เพื่อไปฝั่งโน้นนะฮะไปปั่นที่บางกระเจ้านะฮะ รู้สึกว่าบางคนก็น่าจะเอาจักรยานมาจากบ้านเลยก็ได้นะฮะ ถ้าใครที่มีจักรยานของตัวเองนะฮะก็เอามาจากบ้านเลยก็ได้นะฮะจะได้ไม่ต้องเสียค่าเช่าด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราลงเรือกันเลยนะครับทุกคน เรือก็กว้างใหญ่โอโถงดีนะครับ นี่นะครับวัดบางนานอกนะฮะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะฮะก็มีคนมาทำบุญไหว้พระกันเป็นจำนวนมากนะฮะมีคนมาให้อาหารปลาให้อาหารนกนะฮะในวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์นะฮะต่อแถวเข้าคิวลงเรือกันเป็นจำนวนมากนะฮะ ผมถ่ายด้านหลังเนาะจะได้เห็น วิวของแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็วัดบางนานอกให้เพื่อนๆได้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะฮะ ก็ถ้าเป็นเรือข้ามฟากนะครับจะเน้นยืนเป็นส่วนใหญ่นะฮะ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับวีลแชร์มีพื้นที่สำหรับ รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานนะครับ เพื่อที่ให้ผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์หรือว่า รถจักรยานนะครับหรือว่าผู้พิการที่นั่งวีลแชร์นะครับสามารถข้ามไปข้ามมาอย่างสะดวกเลยนะครับ ก็รอเวลาเรือออกนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะได้เวลาออกในเร็วๆนี้นะฮะเพราะว่าผู้โดยสารก็ทยอยลงเรือกันเป็นจำนวนมากนะครับ ผู้โดยสารก็ ลงเรือกันรัวๆเลยนะฮะ ดูแล้วนะครับว่าเรือน่าจะออกได้นะฮะเพราะว่าผู้โดยสารก็เยอะเป็นพอสมควรแล้วนะครับ ก็อารมณ์แบบนั่งเรือเฟอร์รี่เนาะเพราะว่าถ้าเป็นเรือเฟอร์รี่เนี่ยเราก็สามารถขับรถเข้าไปได้นะฮะ เรือเฟอร์รี่นี้สามารถเอารถยนต์รถขนาดใหญ่เข้าไปได้นะฮะ พวกเรือเฟอร์รี่เกาะช้างเคยนั่งอยู่นะข้ามไปเกาะช้างข้ามไปเกาะสมุยนะครับ ตอนนี้ก็มีผู้โดยสารทยอยลงเรือกันอย่างต่อเนื่องนะฮะ เรือเขาก็รอจนผู้โดยสารเต็มลำแบบจุกๆก่อนนะฮะ แล้วเขาก็ถึงจะออกนะครับ รู้สึกว่าจะได้เวลาออกแล้วนะครับทุกคน ออกแล้วนะครับเขาก็รอจนผู้โดยสารเต็มลำก่อนนะฮะ และที่เหลือก็คือรอรอบต่อไปนะฮะ มีชาวต่างชาติมาด้วยนะฮะรู้สึกว่าน่าจะมาเที่ยวบางกระเจ้านะฮะในวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ มีเรือข้ามฟากอีกลำด้วยนะฮะ ลำนี้ก็กลับไปที่วัดบางนานอกนะฮะ ก็เรือที่ไปวัดบางน้ำผึ้งนอกนะฮะผู้โดยสารก็จะเต็มแบบนี้นี่แหละฮะทุกคน จะสังเกตได้ว่า บริเวณนี้ก็มี พวกต้นกงกลางนะฮะ ก็จะมีพวกต้นไม้ที่สามารถ อยู่กับน้ำได้ตลอดนะครับคล้ายๆกับป่าชายเลนนะฮะทุกคน เพราะว่าแถวๆนี้ก็เป็นจุดที่เรียกว่าปากอ่าวนะครับถัดไปอีกนิดนึงนะฮะก็จะเป็นปากน้ำแล้วนะฮะ เราก็จะถึงท่าวัดบางน้ำผึ้งนอกแล้วนะครับ นี่นะครับวัดบางน้ำผึ้งนอกนะทุกคน ก็มีผู้โดยสารที่มาจากท่าบางน้ำผึ้งนอกนะฮะจะข้ามฝั่งไปในฝั่งของตัวเมืองนะฮะก็มาต่อคิวลงเรือนะครับ ถึงท่า วัดบางน้ำผึ้งนอกแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรารอขึ้นจากเรือพร้อมกันนะฮะ ตอนนี้ก็ขึ้นจากเรือเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องไปจ่ายค่าเรือที่ด้านหน้านะฮะ ค่าโดยสารก็ตามนี้นะฮะ เด็กก็อยู่ที่2 บาทผู้ใหญ่ก็อยู่ที่5 บาทนะครับจักรยาน หรือว่าหาบเล่ก็อยู่ที่7 บาทนะฮะถ้าเป็นรถจักรยานยนต์ก็10 บาทนะฮะ รถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่ก็12นะฮะพวกบิ๊กไบค์นะครับ ก็มีหลายอัตรานะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่ที่มานี่ก็คือ มากับรถมอเตอร์ไซค์นะฮะจักรยานยนต์นะครับ อันนี้เป็นตารางเรือข้ามฟากนะครับจากท่าบางนานอกมาท่าบางน้ำผึ้งนอกนะฮะ ก็ค่าโดยสารคนละ5 บาทนะครับตรงนี้ก็จะมี รถจักรยานให้เช่านะฮะก็สามารถปั่นรอบเกาะบางกระเจ้าเลยนะฮะ ถ้าไม่รู้ว่าจะปั่นไปที่ไหนนะครับเขาก็มีแผนที่ให้นะฮะปั่นไปจุดต่างๆนะครับมีตลาดน้ำบางน้ำผึ้งสวนศรีนครเขื่อนขันนะครับ พิพิธภัณฑ์ปลากัดนะฮะแต่ว่าล่าสุดที่ผมรู้มาเมื่อเช้านี้นะฮะเจ้าหน้าที่เขาบอกผมว่าพิพิธภัณฑ์ปลากัดปิดไปแล้วนะฮะก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะครับ แล้วก็พวก แหล่งชมธรรมชาติต่างๆนะฮะการเรียนรู้วัฒนธรรมพื้นบ้านต่างๆนะครับ การทำผ้าย้อมไหมนะฮะหลายๆอย่างนะฮะ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีวัดวาอารามด้วยนะฮะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ